สวัสดีครับ FC IZE USED CAR ครับผม วันนี้ผมมีรถบ้านฝากขายมานำเสนอ 1 คันนะครับผมสำหรับรถยอดนิยมอึดถึกทนราคาไม่แพงได้คุณภาพดีๆนะครับผมเอาไปใช้เป็นรถมือ 2 ไม่จุกจิกแน่นอนนะครับ คันนี้นะครับคือ Toyota Corolla Altis โฉมหน้าหมูนะครับผมปี 2001 ได้ตัวท็อปสุดเลยนะครับ 1.8 ตัว G ออปชั่นแบบล้นหลามเลยนะครับผมนี่นะครับ บอดี้สวยไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำจมน้ำไม่เคยติดแก๊สนะครับผมและที่สำคัญสีสันโดยรวมเงาฉ่ำทั้งคันนะครับคันนี้ลูกค้าที่ฝากขายขอร้องให้เราช่วยสปาให้นะครับเราจัดให้เลยนะครับถอดซักถอดฟอกขัดเคลือบสีให้อย่างดีสปาภายในสปาห้องเครื่องให้ชุดใหญ่นะครับเรียกได้ว่าเอาไปพร้อมใช้งานได้เลย สีสันเงาฉ่ำทั้งคันอาจจะมีริ้วรอยตามการใช้งานทั่วไปบ้างเล็กน้อยเท่านั้นครับอาจจะมีริ้วรอยตามการทั่วไปบ้างเล็กน้อยเท่านั้นเราไม่ได้เก็บสีให้และเราตรวจสอบแล้วว่ารถขับขี่ดีเกียร์เปลี่ยน smooth นะครับช่วงล่างโอเคนะครับผมแต่เราไม่ได้เก็บ งานใดๆให้ทั้งสิ้นนะครับย้ำว่าไม่ได้เก็บงานใดๆให้ทั้งสิ้นนะครับเนื่องจากเป็นรถบ้านฝากขายขายให้ในราคาที่ไม่แพงนะครับผมคันนี้นะครับได้ออปชั่นแบบระบบไฟฟ้าทั้งคันปรับข้างไฟฟ้าพับไฟฟ้าเกียร์ออโต้เดิมจากโรงงานเกียร์เป็นแบบขั้นบันไดเหมือนรถรุ่นปัจจุบันเรียบร้อยแล้วนะครับผมออติสเป็นรถที่กว้างขวางนั่งสบายนะครับผม และคันนี้ก็ตรงกลางมีที่เท้าแขนนะครับวางแก้วได้นะครับผมเบาะหลังสามารถพับแล้วแยง ของยาวๆมาจากด้านหลังได้ด้วยนะครับผม มีม่านแบบดึงให้ด้วยนะครับมีม่านแบบดึงให้ด้วยนะครับตามสไตล์ 1.8 มีเฉพาะตัว G ตัวที่เป็นตัวท็อปสุดเท่านั้นนะครับผมกุญแจรีโมทมีมาครบ2ดอกนะครับผมกุญแจรีโมทมีมาครบ2ดอกเดิมจากโรงงานนะครับมีระบบการลื่นไถลนะครับผม VSC TRC มีครบนะครับแอร์เป็นแบบดิจิตอลแล้วนะครับผมไมล์คันนี้วิ่งมา 289,000 กว่ากิโลตีสัก 209,000 ถือว่าไม่เยอะสำหรับรถปี 2001 นะครับถือว่าไม่เยอะสำหรับรถปี 2001 นะครับผมนี่นะฮะปรับข้างไฟฟ้าพับไฟฟ้าใช้งานได้ครบทุกฟังก์ชันแอร์แบ็กที่พวงมาลัยแอร์แบ็กฝั่งคนนั่งข้างนะครับตรวจสอบเช็คให้แล้วนะครับเลขเครื่องเลขสั่งตรงหมดรับประกันเพียงแต่การโอนส่วนตัวรถขายให้ตามสภาพนะครับไม่ได้เก็บงานใดๆให้ทั้งสิ้นนะครับผมและที่สำคัญนะครับถึงจะเป็นรถปีเก่าลูกค้าเพิ่งติดฟิล์มของโซล่ากาดมาด้วยนะครับติดฟิล์มของโซล่ากาดมาด้วยนะครับระดับพรีเมียมเลยนะครับแค่ค่าฟิล์มอย่างเดียวก็หมื่นกว่าบาทแล้วนะครับค่าฟิล์มอย่างเดียวก็หมื่นกว่าบาทแล้วนะครับผม ด้านหลังกว้างขวางใส่ของได้เยอะนะครับสะอาดสะอาดนะครับอันนี้คือถอดซักถอดฟอกให้หมดเลยนะครับซอกซ้ายซอกขวาเดิมๆจากโรงงานนะครับฝากระโปรงเดิมๆจากโรงงานไม่มีการถอดทำสีแต่อย่างใดนะครับสติกเกอร์คาดูแลกพ่นกันสนิมอยู่นะครับนี่ฮะ ตรงทะเบียนตรงกันเป๊ะเลยนะฮะ เป็นรถบ้านแท้ๆนะครับทะเบียนเดิมจากโรงงานนะครับตั้งแต่ออกป้ายแดงมานะฮะ ยางอะไหล่หลุมอะไหล่สวยงามไม่มีเจาะแก๊สไม่มีอุดแก๊สไม่มีแต่งสีทำสีโป๊สีแต่อย่างใดนะครับตะเข็บทุกอย่างเดิมๆจากโรงงานนะครับผม คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับในราคาแค่หลักหมื่นบาทคุณได้รถคุณภาพแบบนี้ไปใช้งานนะครับดีกว่าการขับขี่มอเตอร์ไซค์แน่นอนนะครับผม เบาะหนังนะครับ ภายในเป็นเบาะหนังเบาะก็จะมีริ้วรอยตามการใช้งานนะครับใครซีเรียสเรื่องความสวยงามของเบาะไปหุ้มใหม่ประมาณ 3-4 พันบาทเท่านั้นเองนะครับ แต่ถ้าไม่ซีเรียสใช้งานได้นะครับผม เราซื้อรถไปใช้งานนะครับผมบางทีความสวยงามเล็กๆน้อยๆมองข้ามได้ก็มองข้ามไปนะครับผมเพราะว่ามันเป็นรถมือสองนะครับผม เครื่องเดินนิ่งเรียบนะครับผมนี่นะฮะ เครื่องเดินนิ่งเรียบห้องเครื่องสะอาดสะอาดนะครับผมน้ำไม่ดันควันไม่ไหลนะครับ น้ำมันเครื่องไม่ดำด้วยนะครับใส่กิ๊กเลยนะครับเนี่ยนะฮะเจ้าของเก่าเพิ่งถ่ายมาไม่นานนะฮะ ฝากระโปรงสวยๆเลยนะครับฝากระโปรงเดิมจากโรงงานคานหน้าเดิมจากโรงงานสติ๊กเกอร์เดิมจากโรงงานทุกอย่างอยู่ครบเบ้าโช้คซ้ายขวาเดิมๆนะครับผมนี่นะฮะออติสเป็นรถที่อึดถึกทนอย่างที่ผมบอกนะครับแล้วก็เป็นตัวนี้นะครับถึงจะเป็นหน้าหมูแต่เป็นเครื่องตัวเดียวกับหน้าแบนที่เราขายอยู่ในช่องเราประจำนะครับ FC น่าจะรู้ดีนะครับอะไหล่ไม่แพงนะครับซ่อมบำรุงแต่ละครั้งนะครับมีตั้งแต่หลักร้อยหลักพันนะครับไม่ต้องถึงหลักหมื่นนะครับซ่อมถูกนะครับผมซื้อไปไม่จุกจิกแน่นอนได้ดิสเบรก4ล้อยางยังดอกยังหนาล้อแม็กเดิมจากโรงงานนะฮะ เข้ามาอยู่ในส่วนของตัวรถนะครับภายในแอร์โคตรเย็นเลยนะครับภายในแอร์โคตรเย็นเปิด25องศานะครับสู้แดดนะครับผมบอกเลยนะครับสู้แดดนะครับผม นี่นะฮะแท่นโค้งแท่นเครื่องนะครับใส่เกียร์นะครับเหยียบเบรกก็ไม่สั่นนะครับเจ้าของเก่าบอกว่าเพิ่งเปลี่ยนแท่นเครื่องมาทั้งหมดใหม่ทั้งหมดเลยนะครับเพิ่งเปลี่ยนแท่นเครื่องมาใหม่ทั้งหมดเลยนะครับผมนี่นะฮะไฟสองแผนที่ก็มีให้ด้วยนะครับผมนี่นะฮะขับขี่ไปสักพักก็ระบบก็จะล็อกเองนะครับ จากโดยรวมจากการ test ของผมนะครับโดยรวมผมถือว่าขับขี่โอเคนะครับเครื่องเกียร์ดีเปลี่ยน smooth นะครับช่วงล่างพอประมาณนะครับช่วงล่างพอประมาณนะครับ ขับเรียบๆก็โอเคนะครับไม่ดังไม่อะไรนะครับพอประมาณนะฮะ นี่นะฮะเอาไปใช้งานได้เลยพูดง่ายๆเอาไปใช้งานได้เลยดีกว่าการขับขี่มอเตอร์ไซค์แน่นอนนะครับใครที่อยากได้รถยนต์ใช้งานในราคาหลักหมื่นบาทนะครับออติสคันนี้เป็นอีกหนึ่งรุ่น ที่ค่อนข้างโอเคนะครับผมตลาดอาจจะมีขายแสนบวกลบแต่เราขายแค่หลักหมื่นนะครับแล้วได้เป็นตัวท็อปเลยนะครับ 1.8 ตัว G นะครับ 1.8 ตัว G นะครับไม่ได้มีมาบ่อยๆนะครับเกียร์เป็นแบบขั้นบันไดเหมือนรถรุ่นปัจจุบันเรียบร้อยแล้วด้วยนะครับตกแต่งลายไม้หรูหราแน่นอนนะครับคุ้มค่าคุ้มราคากับเงินที่คุณเสียไปแน่นอนนะครับตัวรถอยู่ที่พุทธมณฑลสาย2นะครับกรุงเทพปริมณฑลผมส่งให้ฟรีนะครับต่างจังหวัดมีบริการสไลด์ออนหรือส่งเป็นเทเลอร์รับประกันสามารถโอนได้ขนส่งทั่วไทยนะครับการันตีจากร้านเราเลยนะครับสามารถโอนที่ขนส่งได้ทั่วไทยนะครับหากโอนไม่ได้ผมยินดีคืนเงินเต็มจำนวนนะครับหากโอนไม่ได้ผมยินดีคืนเงินเต็มจำนวนนะครับผมนี่นะฮะการันตีนะครับว่าไม่มี ตัดต่อพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะครับบอดี้สวยๆนะครับไม่เคยติดแก๊สด้วยนะครับขับขี่ดีนะครับเนี่ยนะฮะศูนย์เสริญโอเคเลยนะฮะ ขับขี่ดีจริงๆนะครับผมนี่นะฮะใครขับขี่ใช้งานอยู่นะครับรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดรถดีๆสวยๆงามๆจากร้านไอยูทคาร์ร้านเล็กๆที่มีใจบริการนะครับผมติชมกันได้นะครับแต่ติชมในแบบที่สร้างสรรค์นะครับเราพร้อมน้อมรับทุกคำติชมนะครับรีวิวให้ดูจากรถคันจริงวิ่งให้ดูนะครับผมนี่นะฮะ ขับขี่ได้นะครับวิ่งทางไกลได้นะครับรับรองไม่มีปัญหาความร้อนแน่นอนขอบคุณครับ